วันนี้หมอจะมาพูดเทคนิคการสร้างช่องคลอดแบบใช้เยื่อบุช่องท้องหรือ PPV Vaginoplasty ครับ ถ้าให้หมออธิบายแบบเข้าใจง่ายๆว่าเยื่อบุช่องท้องคืออะไร หมออยากให้ลองนึกภาพว่าช่องท้องของเราก็เป็นเหมือนห้องหนึ่งห้องที่เอาไว้บรรจุอวัยวะสำคัญต่างๆ เช่น ลำไส้ ตับ ม้าม กระเพาะอาหาร โดยมีผนังห้องล้อมไว้ทุกด้านครับ ถ้าเรามองจากด้านนอก ส่วนของผนังก็คือผิวหนังและกล้ามเนื้อหน้าท้อง แต่ถ้ามองจากในห้อง ผนังห้องด้านในที่เปรียบเสมือนวอลเปเปอร์ของห้อง ก็คือเยื่อบุช่องท้องหรือ peritoneum นั่นเองครับ เยื่อบุชนิดนี้มีความบาง ลื่น และมีความชุ่มชื้นตามธรรมชาติ เพราะมีเซลล์ที่มีความสามารถในการผลิตสารเหลวใส ช่วยให้ผิวของอวัยวะภายในไม่เสียดสีกันเวลาเราขยับตัว การพัฒนาเทคนิคผ่าตัดสร้างช่องคลอดแบบใช้เยื่อบุช่องท้องหรือ PPV มีจุดเริ่มต้นจากการเอาไปใช้สร้างช่องคลอดในผู้หญิงแท้ๆ ที่เป็นโรค MRKH syndrome หรือภาวะที่เกิดมาไม่มีช่องคลอด จากนั้นเราก็พัฒนามาใช้กับเคสแปลงเพศในเวลาต่อมาครับ หลักการผ่าตัดก็คือการเลาะเอาเยื่อบุช่องท้องออกจากผนังหน้าท้องก่อน โดยเลาะเป็นแผ่นใหญ่เพียงพอที่จะนำมาม้วนให้เป็นเหมือนถุง เพื่อนำไปสร้างเป็นส่วนหนึ่งของโพรงช่องคลอดครับ ใน episode ก่อนๆหมอได้อธิบายเรื่องของการสร้างช่องคลอดแบบผิวหนังที่เรียกว่า skin graft vaginoplasty และช่องคลอดแบบลำไส้ที่เรียกว่า colon vaginoplasty ไปแล้ว ดังนั้นเมื่อเรานำเอาช่องคลอดแต่ละชนิดมาเปรียบเทียบกัน ในแง่คุณสมบัติของการผลิตสารหล่อลื่นในช่องคลอด ก็สามารถสรุปได้ดังนี้ครับ ช่องคลอดแบบ skin graft ไม่สามารถสร้างสารหล่อลื่นได้ การใช้งานทุกครั้งต้องเน้นการใช้เจลหล่อลื่นเป็นหลักครับ ช่องคลอดแบบ colon สร้างสารหล่อลื่นได้ โดยสารหล่อลื่นที่สร้างจะมีลักษณะคล้ายมูกที่ผลิตจากช่องคลอดธรรมชาติ จึงมีคุณสมบัติป้องกันการเสียดสีจากการร่วมเพศได้ดี ดังนั้นในระยะยาวคนไข้อาจไม่จำเป็นต้องพึ่งเจลหล่อลื่นครับ ช่องคลอดแบบ PPV สร้างสารหล่อลื่นได้ แต่เป็นแบบเหลวใส เพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ช่องคลอด แต่ไม่สามารถป้องกันการเสียดสีได้ดีเท่าสารหล่อลื่นแบบมูกทำให้ช่องคลอดชนิดนี้มีคุณสมบัติอยู่ระหว่างกลาง เมื่อเปรียบเทียบกันทั้ง 3 ชนิดครับ โดยคนไข้ที่สนใจจะเลือกช่องคลอดแบบ PPV ต้องเข้าใจธรรมชาติของเยื่อบุ PPV ว่าเป็นเยื่อบุที่มีความบอบบาง และไม่ทนทานต่อการเสียดสี ดังนั้นการใช้งานจะต้องใช้เจลหล่อลื่นทุกครั้งไปตลอดครับ โดยสรุปคนไข้ที่ต้องการเน้นช่องคลอดที่สร้างสารหล่อลื่น แบบต้านทานการเสียดสีจากการแยงโม หรือมีเพศสัมพันธ์ และไม่อยากใช้เจลหล่อลื่นเป็นประจำในระยะยาว ช่องคลอดแบบ colon น่าจะเป็นตัวเลือกอันดับแรก แต่ถ้าคนไข้บางคนไม่อยากผ่าตัดแบบใช้ลำไส้ หรือมีข้อจำกัดในการผ่าตัดแบบใช้ลำไส้ เช่น อ้วนมาก BMI เกิน 30 คนไข้กลุ่มนี้ก็ยังสามารถเลือกช่องคลอดแบบ PPV ได้ครับ ใน episode หน้าหมอจะมาพูดในรายละเอียดของการผ่าตัดช่องคลอดแบบ PPV ว่าขั้นตอนที่หมอนำเยื่อบุช่องท้องมาม้วนทำเป็นส่วนของช่องคลอดทำได้อย่างไร โปรดติดตาม